เมืองพัทยาเสริมทักษะด้านโซเชียลชุมชน จัดอบรม เอ ไอ เพื่อทุกช่วงวัย ยกระดับพื้นฐานทางเทคโนโลยี ที่ห้องประชุมโรงแรมเลอบารีรีสอร์ทแอนด์สปา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานเปิดโครงการการศึกษาสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดอบรมหัวข้อ เอ ไอ เพื่อทุกช่วงวัย ยกระดับพื้นฐานทางเทคโนโลยี นางสาวบุญงามเล็กเจริญ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สำนักการศึกษาเมืองพัทยา ได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐาน เกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ และสามารถประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ตลอดชีวิตหัวข้อการอบรมประกอบด้วย หลักสูตรบทบาทของ เอ ไอ ความปลอดภัยทางดิจิทัล การใช้งาน ChatGPT การประยุกต์ใช้ เอ ไอ เพื่อ Upskill Reskill กิจกรรม เอ ไอ สร้างการนำเสนอจากภาพนิ่ง รวมไปถึงให้ผู้ร่วมการอบรม ได้ออกแบบกิจกรรมวางแผน การนำ เอ ไอ เพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน และฝึกทำวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือโดยมีผู้เข้ารับการอบรมจากชุมชน ภายในพื้นที่เมืองพัทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยา และกลุ่มพัทยา Change Agent เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน